สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกมเศรษฐีกันอีกแล้วนะครับ ผมอยู่กับผมนิกในรายการ PN Channel นะครับ ก็ ตอนนี้อยู่ในกิจกรรม Voice Combinations แพ็กการ์ดพรีเมียมในอีเวนต์นี้นะครับ ในอีเวนต์นี้ก็จะมีการ์ดเสริม การ์ดพิเศษมาคือ ชินามอรัล พอมพูลิน โอซารุโนมองคิชิ แล้วก็ My Melody นะครับ เป็นตัวการ์ตูนในนี้ในการ์ตูนหมดเลยนะครับ ก็มาเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นเตี่ยวเลี่ยนกันนะครับ ตามที่เราเคยบอกกันเอาไว้นะ ว่าได้20เพชร จะเล่นเอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน First Class หรือ Business แล้วกัน แข่งเดี่ยว2คนนะครับ สุ่มเลือกแผนที่
มาเลยมาเลย
มาครับ พร้อม
เริ่มเกม
มาครับ ดูกันครับว่ามันจะโหดขนาดไหน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ชิบหายเลยครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว
ครึ่งทาง
7 Double 10
เชดนะครับ มาถึงก็ได้ดับเบิล
4
ว่าเล่นเกาะไม่ได้แล้ว ชิบหายเลย
ตาฉันแล้ว
แสดงมันรู้ทันนะว่าเราจะเล่นเกาะช่างมันครับ
Double 10ตาฉันแล้ว7
โอเค เล่นอะไรดี
Double 12เสี่ยงดวง
โอเค
3ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันดีกว่า จะเล่น ฝั่งนี้นะครับ
4ตาฉันแล้ว5 Double 12
โดนลิขสิทธิ์แน่เลยโทษครับ แหมมันรู้ทันครับ
Double 4เย้
นี่
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว7ตาฉันแล้ว พื้นที่ที่ต้องการสำรวจเลย
ไปยึดคืนก่อนแล้วกัน
ไม่นะ ยึดพื้นที่สำรวจ
เอฟเฟกต์ของเตียวเลี่ยนก็คือ ได้เที่ยวรอบโลกนะครับ 8%
ยอด
ชิบหาย
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้วสร้างโบราณสถานเลย
ตาฉันแล้วพื้นที่ที่ต้องการสำรวจ
เมืองยังน้อยอยู่นะขอไปหาเมืองเพิ่มก่อนนะ
5
มันได้แต่เรือบิน
ตาฉันแล้ว 3ตาฉันแล้ว7
แพ้แล้วครับ
Double 2
เกือบ
6
ไปแล้ว
ตาฉันแล้ว8 5
แพ้แล้วครับ
ตาฉันแล้ว8
ไม่มีอะไรพลิกเกมได้แล้วคือแพ้แล้ว ก็อีชิบหาย
เย้
ว่างครับใช้การป้องกันเลยเนี่ย
พื้นที่สำรวจ ยินดีต้อนรับค่ะ
มาลองใช้นาน่าที่ผมอัปเกรดใหม่ด้วยดีกว่า คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยแล้วผมพูดน้อยไปหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วก็แนวของพวกเราเป็นแนวใหม่ก็ ยังกากๆอยู่เลย สัตว์ การนางฟ้าไม่ออก ไอ้ห่า เพชรเยอะอยู่แล้วไม่เป็นไรครับ
เริ่มเกม
เยอะมากเลยเหลือ79 เยอะมาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเค
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ถือว่าอยู่ในระดับที่พอๆกันนะแต่เครื่องรางไม่รู้นะ เครื่องรางของนั้นนำนะครับ จะถอยหลังแน่นอนนะเพราะมันมี สุดยอดระบบนำทางเสือ เห็นไหม
Double 10
ไม่ทำไปคุกแน่นอน
9
ก็นี่เล่นในโหมดสุ่มแผนที่นะครับ ก็ มา
ตาฉันแล้ว
ลงอะไรครับ
Double 12
เยส
เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 5
เหมือนจะดีนะครับเนี่ย
8 ตาฉันแล้ว 7
เล่นเกาะดีไหม
Double 10
เกาะเลยแล้วกัน
เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว Double 12 11
ไม่ต้อง double สองครั้งก็สามารถลงเมืองลงคุกได้ครับ
ตาฉันแล้ว
มันน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมจะเล่นเกาะ ถ้าเรานี้มันตกเกาะก็
8
นี่น่าเอาเชียงใหม่ครับ
ตาฉันแล้ว งานเอ็กซ์โป
7ก็น่าจะมานี้มั้ง
5
ข่วย ข่วยเถอะ
7
ดู double กูดู
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว 7 สล็อต
มาเดามาวัดดวงกันนะครับ ควาย
ที่หนึ่งโดน
เป็นคนหัวโต
6
สร้างแลนด์มาร์กได้แล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
เอ้าไม่สร้าง
6
เอาตังค์ไม่พอ ยังไม่รู้สินะว่าผมจะ
7 ตาฉันแล้ว 10
หมดความหวังเล่นเกาะเลย งั้นเล่นเชียงใหม่แทนแล้วกัน
3
กาดำอีกแล้วอ่ะ
ตา ฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ไม่นะ
ก็ได้
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
5 18 M ฟิน
11
มาแก้ขัดกับตรงที่ผมไม่มีเมืองนะครับ
เจ๋งแล้ว 9
ไปเพิ่มเมืองที่แบบมีราคาสูง
3
ๆว่ามันจะชนะแล้วเนี่ย
ตาฉันแล้ว 6 เสี่ยงดวง 4
เกาะคนละ2นะครับตอนนี้
ตาฉันแล้ว 6
เนี่ยซื้อบุรีรัมย์มาเลย
10
ตอนนี้
ตาฉันแล้ว 5
ไม่
ใช้การ์ดป้องกันไหมไม่นะ
ใช้การ์ดป้องกัน
ยึดเมืองได้แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ขอคืนนะครับ
7
แก้ขัดกับตรงเมืองนะคือต้องซื้อเมืองแพงๆไว้นะครับ
ตาฉันแล้ว 7 สล็อต
ติดคุกอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ที่หนึ่งโดน
เอาเลย
Double 10 เสี่ยงดวง 10 สล็อต คนตกโดน ตาฉันแล้ว 7
เท่าไหร่วะซื้อ 2M
7
มาโดมาเบิ้ลกูอีกขวด
เจ๋งอะ
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
Double
12 ตาฉันแล้ว 11 10ตาฉันแล้ว
ตา 14 นาทีแล้วก็ยังไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย
5 8ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 11
ห้องเกมอ่ะ ขวา
ว้าวชนะแล้ว ว้าวชนะแล้ว
ขอ M C M พอ เป็นคนไม่โลภมากนะครับ พอรอบที่3แม่งชอบชนะ
10
ข่วย ได้แลนด์มาร์คแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
อ๋อไม่ตังซื้อ
Double 8
เสร็จกู
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 12ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วตาฉันแล้ว 9ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว
โทษ
8
ไปใช้ที
ตาฉันแล้ว
ไปอีกโอ้ฝั่งนี้ก็จะได้เหมือนกัน
9 5ตาฉันแล้ว 7
โอ้ห่วย ล้มละลายไปเลยอ่ะขี้เกียจเล่นละ
ไม่
เหนื่อยแล้วแพ้
มาเลยมาเลย
ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ที่เล่นเกมเศรษฐีแม่งไม่เคยชนะเลยยัดแม่ ก็สวัสดีครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีครับ